สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเฝ้านำอยู่ได้อพี่น้องรอหลายๆอาจารย์นะคะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของเอดเอ่อเป็นแนวทางของเอสตางนะคะพี่น้องคะเอสตางบอกว่าเด่นยายแว่นงวดนี้เด่นหนึ่งกับสองงวดที่แล้วเด่นศูนย์กับเก้างวดนี้เด่นหนึ่งกับสองนะคะเอาตัวใดสิมาว่าซั่นพี่น้องคะพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันเอ่อเป็นแนวทางของอัน เพิ่นให้มานะจ๊ะสิบหกตุลาวสันเก้าศูนย์หนึ่งกับสี่เจ็ดวสันพี่น้องห้ามเผยแพร่วสันเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางวิกสังกะสีชนอยู่ที่เจ็ด เจ็ดยังล่ะพี่น้องว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเด่นล่างบ่ปักหลักนะคะเด่นล่างไม่ปักหลักสำหรับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าเด่นล่างบ่ปักหลักเก้าศูนย์หนึ่งวสันพี่น้องเอาเออเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องคะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันล็อก ล็อกสายล็อกวงในว่าสันพี่น้องคะสายด่วนล็อกวงในนะคะ พี่น้องไอ้ตูนเขาก็ลงมาอย่าไปอัดคลิปอยู่วิ่งสายสองพี่น้องคะฟังดีๆเด้อแลนสายสองของไอ้ตูนน่ะมาเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะบอกตรงนี้เลยนะคะแลนสายสองไอ้ตูนแลนแปดนะคะเด้อสายสองจดไว้ดีๆเด้อพี่น้องไอ้ไอ้ตูนให้แลนสายสองแลนแปดนะคะพี่น้องมาเมื่อกี้นี่นะคะไอ้แย่ไปอัดคลิปอยู่ก็เลยบ่อยากลบเนาะเอาสั่งด่วนล็อกวงในนะคะเลนหนึ่งนะคะสี่อ่าสี่หกแปดเจ็ดแปดสี่แปดหกแปดเด่นหนึ่งสองกับหนึ่งแปดนะคะมักกระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบอร์ดมหาเฮงนะคะเพิ่นบอกว่าหลุดอ่ามาหลุดหกกับเก้าหกหกเก้าหกหกเก้าเก้าเนาะค่ะใส่ไข่ก็คือเก้าสองเนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขเด็ดใบดำด้นโดนมาเทือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเด่นแปดกับเจ็ดสี่ขาดเก้าเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าแปดว่าสันเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าแปดและเก้าเจ็ดนะคะไอตูนวิ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องคะของของของไอตูนวิ่งแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสายสองล้อสายหนึ่งนะคะพี่น้องอันนี้ของเอ่อเอเตเนาะสองหนึ่งเจ็ดว่าสันพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะแปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด และเก้าแปดนะคะพี่น้องอ่าพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน อ่า เฮงอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะเอาเก็บแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าหลากแปดหนึ่งกับอ่าหลากแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดว่าสั่นพี่น้องหนึ่งแปดกับแปดเจ็ดนะคะ เอาตัวใดมาใส่ล่ะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางตำไทยเนาะเด่นหกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกสี่ หนึ่งสี่และหนึ่งหกเนาะค่ะเจ็ดหก เอ่อหก เจ็ดหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอ่าห้าหกสี่และเจ็ดหกสี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เออเป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะลงวันที่สิบสี่เพิ่งจะเห็นเนาะค่ะเก้าศูนย์เจ็ด หกสี่ห้าวาสันสี่เจ็ด ห้าศูนย์ เก้าสี่และห้าสองนะคะต่อไปเลยจ้าแอดเพนเพนผ้ารวยนะคะเพิ่นบอกว่าสามสอง สี่สอง หกสองเน้นๆแล้วล่ะพี่น้องคะว่าสั่นข้างล่างกันหนึ่งหนึ่งน้ำเลยเด้อว่าสั่นเนาะมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นใดนะคะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นใดเนาะ ว่ากันไปตามสูตรค่ะพี่น้องเนาะอย่าให้เป็นคนหาแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะสนใจหรือว่าเลือก ขั้นข้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาเลขวิ่งไอ้ตูนให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้นะชาลิติพี่น้องเลขหลายแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า แอดโอโกดังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเจ็ดกับสองเด่นล่างหกนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองเก้า สี่สองเก้าแนวทางของแอดดีเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะพี่น้องแอดนาบอกว่าเด่นเด่นบนเนาะคะศูนย์กับเก่าเพิ่นฟันเก่าเด้อพี่น้องถ้าฟันเก้างวดนี้น่าจะมาเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเสือขาบดาบพี่น้องคะเสือขาบดาบเด่นซีเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเนาะค่ะวัดใจไปเลยสี่ศูนย์กับสี่แปดว่าสั่นพี่น้อง อ่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เลขเด่นงวดที่แล้วว่าสั่นเอ่อเพิ่นให้มาข้างบนเน้นสองเจ็ดข้างล่างอ่าเด่นหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าฟันธงล่างไปเลยอันฟันธงบนไปเลยว่าสั่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามศูนย์สามเก้าเจ็ดเก้าสามและสองสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอตตาแอตตาบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นหกเนาะค่ะ หน่วยบนหกมาแน่นอนว่าสั่นอ่ะหนูน้ำทิพย์เนาะค่ะสิบหน่วยล่างโตเดียวแคนแคนซีพะนะซีหยังล่ะพี่น้องเอามักจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ มื้อนี้มีตำเล่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้สิทธิ์เก่าวอนอว่าสั่นเด่นบนเก้ากับหนึ่งเนาะจ้ะสามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและสามหนึ่งข้างล่างเด่นหากับแปดสองห้าสองแปดแปดห้าและเก้าแปดเนาะ มากระจวดจัดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วเด้อว่าสั่นสูตรหนึ่งก็สูตรสองฟันตัวเดียวแกแขนได้เก้าแปดแปดเก้าพี่น้องคะผู้ใดท่านก็จวดจาดไปยายไพ่จวดจาดไปแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้องคะสายด่วนกิมเคยว่าสั่นศูนย์แปดหกหนึ่งแปดหกสามแปดหกห้าแปดหกและเจ็ดแปดหกแสดงว่าแปดหกตัวเดียวเอาแปดหกหรือแปดเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมจวดจาดค่ะพี่น้องสายด่วนหมาหน่อยนะคะ วงในสี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ดเนาะค่ะจวดจาดนะคะพี่น้องคะอันนี้อ่าเพิ่นบอกว่าสิบล่างสูตรชนว่าสั่นแปดอยู่หลักสิบล่าง แปดยังล่ะพี่น้องแปดเก้าหรือแปดแปดเนาะดังพานี่เนาะพี่น้องเนาะเอ้า อ่าท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า